พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพัมพัมพะระดำพัมพามพัมพามพาม
ไกลเลยเพื่อน
ไม่มีใครกล้ามากับพวกเราหรอกนะ
ใช่ใช่พวกเรามันโหด
ใช่
ใช่ถ้าเราถ้าเราลงแข่งโปรลีกนี่ที่หนึ่งนี่ไม่ใช่ซีเคทจินเหลือคิวนะพวกเรานั้นน่ะ
ใช่ บี ทีไอร้องอ่ะเออ
สี่คนเราเนี่ย เออใช่โอ้โหทีมที่อะไรวะไก่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
มันเห็นมันไม่ยิงอ่ะ
เออมันไม่กล้ายิงเหรอพี่
มันสงสาร
แฮ่นี่จัดไปหนึ่งมุกก่อนเลย ผมว่ามันถึงเวลาของเราแล้วเราต้องออกไปเฉิดฉายแล้วแหละผมว่า
ให้โลกได้รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โลกจะต้องได้เห็นความโหดของพวกเราปะเราก็ลุยเร็วของแม่งขึ้นว่ะเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ ปะ
เดี๋ยวเก็บ
โอ้โหไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะของขึ้นแล้วว่ะอือหือ
หา เอ็มโฟร์ก่อน
โอ้โห
จะลงเลย
กระสุนกระสุนในแม็กแม่งสั่นดิ๊ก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 เลยอะ ไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ย
เบิดหน่อย อี
ได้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 แต่กำเบิดเลยผมมีระเบิดอยู่ผมมีระเบิดอยู่
เรามันเรามัน คนจริง
เดี๋ยวจัดให้ทุกคนเลย เฮ้ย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 ยิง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  ปัง ปัง ไปขึ้นรถต่อพอแล้วมีตัวเดียวลุยต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของนิด
ไม่ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ ไม่เก็บ
นึงนิดนึง
ไม่เก็บโอ้หลังหักแล้วหลังหักแล้วหลังหักแล้ว
Search for vehicles.
อย่ากลัว
มาตัวเดียวได้ไงวะ
โอ้โหหลังเกือบเสียอะไรเงี้ยอาหารมันหายาทาเลยนะพี่ เฮ้ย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  เฮ้ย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 แม่งเอาอ่ะแม่งเอาอ่ะ เด็กมันอยากลองของ จัดให้เด็กมันดูดิพี่ ไอ้ลือ ลือขึ้นขึ้น ขึ้นครับขึ้นครับตามมาครับตามมาครับ ปัง ปังปัง หมดครับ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  ปัง
ชุบหน่อยชุบหน่อย
อีกตึงหนึ่งโดดมาครับ ปัง ตามไปอีกตัวหนึ่งครับตามไปอีกตัวหนึ่ง
รถมารถมา
โบกเลยครับโบกเลยครับโบกเลยครับ เฮ้ยดาดฟ้ามีว่ะ ดาดฟ้าแล้วมีอยู่
ขึ้นดิ
เลี้ยวขวาเจอเลย
สองตัวสองตัว
หมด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  ลงมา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 ครับลงมาลงมาลงมา ดึงครับดึงดึงดึงเบอร์สี่ครับขึ้นมาดึงครับเบอร์สี่เบอร์สี่ ทหารกล้าของข้า ผมขอเก็บน้ำก่อนผมไม่มีน้ำดื่ม
รอบหน้าคนอื่นแทงนะผมน็อกสองรอบแล้ว
โอ้โหพี่พูดซะน่าสงสารเลยวะ
เดี๋ยวจะชุบกันไม่ทันเออ
ล็อกสองรอบแล้ว
เดี๋ยวจะชุบกันไม่ทัน
เฮ้ยมีใครมีน้ำขอน้ำหน่อยดิขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยใครมีน้ำมั้งเอาน้ำมากินหน่อย น้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำมาเร็ว
เอาเอากี่น้ำครับ
เร็ว เอาน้ำมา เบอร์ตีทิ้งน้ำมาทิ้งน้ำมาเอาน้ำมาหน่อย ทิ้งน้ำมาหน่อยเร็วขอน้ำหน่อย ป๋องหนึ่งสองป๋องสามป๋องโอ้โหแม่งเอ้ยมีแต่คนใจร้ายว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเต็มตึกไปหมดเลยวะ
มัน ปาระเบิดเปล่า เอฟโฟมีหน้าข้างบน
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับเอาน้ำครับจะเอาน้ำ ได้ตัวได้ตัว
ไหนไหน
ตึกข้างๆตึกข้างๆชาร์จชาร์จ ตึกนี้ตึกนี้
ไอ้
บนตึกมีอีกบนตึกมีอีกไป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  วิ่ง ขึ้นขึ้นไปพลทหารขึ้นไป หมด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  เอ้ยใครจะให้เก็บของเอ้ยเฮ้ยเบอร์สามมันจะตายแล้วเนี่ยดึง
สามรอบนะรอบที่สามแล้วนะ
โคตรน่าสงสารเลยอย่าดาวทุกรอบเลยคนเนี้ย มีอีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมาครับอีกตีหนึ่งมาครับ กลับตึกเราครับกลับตึกเราครับกลับตึกเราครับกลับมากลับมาพลทหาร เร็ว เดี๋ยวจะหลุดว่ะ แสงดอกแสงดอก มันได้อีกตัวหนึ่งแล้วได้อีกตัวหนึ่งแล้ว สามอีกหนึ่งตัวครับบ้านแดงครับมีตัวอยู่บ้านแดงครับบ้านนูครับบ้านนูครับ บ้านนูครับพลทหารบุกครับบุกบุกบุกครับ ไปครับไปตีไปตี
อ้อมขวาไปนะ
มาครับมาครับตึกนี้ด้วยครับตึกนี้ก็มีครับ
Marked a location. Location.
ตึกผมตายครับตึกผมตาย ยังมีอีกครับมีอีกมีอีกครับ แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน ปัง ดานตัวนึง ปัง เอาเพื่อนกูโดนล่อเพื่อนกูโดนล่อ ปัง ตายครับตายครับตายดึงครับดึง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 
หลังมาหลัง
เข้าไปครับเข้าไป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 
หลังมาหลังมาหลังมา
โอ้โหเบอร์สี่คุณทำผมผิดหวังกับการขึ้นรถของคุณมาก เหลือจะเชื่อ ไปไปครับโผล่หัวไปโผล่หัวไปซ้ายขวาซ้ายขวาเลยโผล่หัวซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วยิง ยิงมัน ไหนวะ ยิงอะไรอ่ะคุณยิงอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปัง ปัง ใหญ่มันตามเพื่อนใหญ่มันตามเพื่อนดึง ยิงไปครับยิงไปสวยสวย
บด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 เข้ามาเข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามาในรู
โอ้เบอร์สี่นี่ถ้าไม่ได้ผมนี่คุณเสียชีพเลยนะโอ้โห เหลือเกือบจะเหลือแต่ชีพไปฝากญาติผู้ใหญ่แล้วน่ะ เกือบแล้ว ร้องเองเลยนะอีพี ผมถามถามคำเดียวเลยใครทำทาง ใครทำทางถามแค่นั้นแหละ รถนางหลังครับ
ไม่มีรถมีรถตามมานะ
ปัง ตายเลยครับทหารไปขึ้นรถต่อครับกลับมาลงมาขึ้นรถ ได้ยินเสียงปืนพวกคุณได้ยินเสียงปืนไหมครับ
ได้ยิน ไปไปไป
มาอยู่ไหน ไปครับพวกคุณเอารถมา โอ้แม่งกินอะไรเป็นอาหารวะน่าถามจริงเหรอวะ เริ่มมันบั๊กหรือมันอะไรวะ โอ้โหเบอร์สามขับรถแล้วเบอร์สองเบอร์สี่ขึ้นรถแล้ว เออบีบแต่ด้วยต้องงานต้องงานเบอร์สามทำดี ไปครับมุ่งตรงไปตรงนี้เลยครับตรงไปตรงนี้เลยฮะ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เหาะข้ามไปเลยเหาะข้ามไปเลยเหาะข้ามสวยๆขอช็อตสวยๆช็อตนึง โอ้ผมผิดหวังมากเลย ไปครับเดินขึ้นลื้อเลยครับ ปัง เดี๋ยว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 ใครเล่นลูกซองอ่ะ คือมันไม่มีปืนจริงๆใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นเล่นอ่ะเบื่อแล้ว
ผมไว้ใจพวกคุณมาก ผมไว้ใจพวกคุณมากๆผมเชื่อมั่นว่าพวกคุณทำได้
ยังไม่มี damage เลย
ผมศรัทธาในตัวพวกคุณทุกคน ไม่สัตว์ ยิงทุกคนยิงยิงหลังคาห้องน้ำยิง ยิงตรงนี้ยิง ยิงครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยิงเลยเนี่ย เนี่ยเออยิงมันโอ้มันขวางมันขวางผม นี่เดี๋ยวผมเรียกมาให้อีกสี่ตัว
เชน้ำมันเนี่ยก็สาม ใครมันจะมาวะ
วงวงมันเหลือแค่นี้เดี๋ยวมันก็มา ถ้ามันไม่มาเดี๋ยวเราไปหามันเอง ไปมันไม่มาแล้วไปพวกเราขึ้นรถ What the fuck?
I got supplies.
เก็บมาเลยครับเก็บเลยครับหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่เก็บเลยครับ กิ้ง <laughs> พี่ชายเราเพื่อนผมหน่อยชื่อนี่ชื่ออะไรเอ่ย เลขกี่นิ้วครับสี่นิ้วครับสี่นิ้วครับ
มีถังมันไม่ได้เก็บ <coughs> ของฟู
เติมแล้วครับเติมโอ้โหของฟูด้วย เดี๋ยวจะเชื่อ ฟูแบบไม่ต้องใช้ผงฟูใช่ไหม จางอีกแล้วพวกคุณทำมุกผมจางอีกแล้วยังน้ำมันเติมหรือยัง
เติมแล้วครับหมดแล้ว
โอ้โหหมดแล้วนี่เติมแล้วโอ้โห รถแม่งกินน้ำมันเสร็จเลยว่ะ
เฮ้ยนั่นไง
นั่นไหน
Marked a location.
อันนั้นเรายิง
มันยิง flare gun
เราอะยิง
เหรอ สวย
เหลือจะเชื่อโอ้โห ผู้คนยิงประตูบ้านเลยยิงประตูบ้านให้ผมนะครับมันขวางผมสวยครับเสียบครับเสียบ เสียบครับต้องงั้นครับต้องงั้นเสียบมากครับ ใช้ได้ดังใจว่ะ
คงไม่มาอยู่ขอบวงขนาดนี้นะ
ผมถามคำเดียวนะคำถามต่อไปทางออกอยู่ไหนอะ ออกได้ปะวะ ออกได้ออกได้ออกได้ศรัทธาในตัวผม
ก็น่าจะเหลือที่เลยนะ
เรากำระเบิดเลยไหม
ยังไงไง
ไปครับเดินลุยเลยครับเดินลุยเลยฮะเดินลุยเลยฮะ เดินลุยเลยฮะ ขับรถไปจีบเขารับไม่ไหวฮะเดินลุยเลยฮะถือว่าต่อให้เขาหน่อย ทุกคนครับรถรถครับเอารถครับเอารถมาเอารถครับทุกคนต้องใช้รถแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องใช้รถแล้วครับ อ้าว แม่งเป็นตี้แม่งเป็นตี้แม่งเป็นตี้ <laughs> มันมีระดับล็อกผมอยู่มีระดับล็อกผมอยู่ เอดับดาว ดึงได้ไหมดึงเบอร์สี่ได้ไหม
ตรงสโมกมีนะเพื่อน
โอเคครับจัดไป โอ้ยหาไม่เจอว่ะ
นั่น
เอาเชียแล้วลูกหมดเอาสวยโอ้โหแม่งของจริงว่ะ ข้างบน ข้างบนได้อีกตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ปัง สวยครับทุกคนทุกคนทำดีครับ เจียบมากครับทุกคน
ฆ่าไปคนเดียวเลยนะ
ไปไปแชมป์โลก ฟอร์มทีมเลยครับหาสังกัดอยู่เลยไป